ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม Ragnarok มากมาย ทั้ง Ragnarok M Classic Ragnarok Origin Ragnarok Landverse Ragnarok Idle Adventure Plus หรือจะเติมเกม MMO แนวอื่นๆ ก็มีให้เติมเช่น Cabal Ultimate Combo สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดตลอด 24 ชั่วโมง ได้เลยที่เติมไวจัดเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Ragnarok M Classic ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพาลง Rift level 100กันนะครับว่า Rift level 100เนี่ยมันมีเทคนิคการลงอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราทำความรู้จักกับ Rift level 100กันก่อนนะครับผม Rift level 100เนี่ยนะครับเราจะเจอกับบอส Assassin ซึ่งบอสตัวเนี้ยเป็นขนาดกลางนะครับทุกคนเป็นขนาดกลางเนาะแล้วก็มีธาตุเป็นพิษด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเงื่อนไขในการเล่นน่ะก็คือคุณจะต้องหลบพิษให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เปลี่ยนชุดเกราะของเราให้เป็นธาตุพิษอ่ะมันเลยเล่นง่ายนะครับแล้วการ์ดหนอนแดงนะครับที่เป็นการ์ดที่เปลี่ยนชุดเกราะเราให้เป็นธาตุพิษเนี่ยนะครับมันแจกอยู่ในดันนี้เลยซึ่งเงื่อนไขก็คือการผ่านความยากสูงสุดครับมันไม่ยากเลยครับแค่ผ่านความยากสูงสุดได้ผ่านด้วยวิธีไหนก็ได้คุณจับคู่ลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบผ่านแล้วนะครับสำหรับความยากสูงสุดอะถ้าเกิดว่าผ่านแล้วคุณจะได้การ์ดหนอนแดง2ใบนะครับก็ใบหนึ่งก็เอาไปใส่ในชุดนะครับก็เรียบร้อยชุดจะกลายเป็นธาตุพิษนะครับทีนี้ก็จะกัน damage บอสได้เยอะมากนะครับเพราะบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเองไม่ค่อยอยากจะติดพิษมากนะครับเพราะว่ามัน damage ค่อนข้างแรงนั่นแหละว่ากันตรงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งบอสตัวนี้เนี่ยมี skill ที่สามารถ summon ลูกตัวเองได้นะครับถ้าเกิดว่ามันยิ่ง summon ลูกออกมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับปัญหาก็คือมันจะมี summon อันหนึ่งนะครับที่เป็นลูกไฟตัวนั้นออกมาเมื่อไหร่มันฮิวครับ เพราะนั้นเนี่ยเงื่อนไขก็คือต้องรีบฆ่าให้ได้ถ้าเกิดว่าคุณช้าเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยเลือดมันจะเต็มเลย กลายเป็นว่าคุณต้องตีใหม่หมด อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามัน summon ร่างโคลนตัวเอง อันนั้นน่ะ ทุกอย่างเหมือนกันกับบอสหมดเลยถ้าเกิดว่าคุณโดนท่าที่คล้ายๆ Soul Breaker ครับถ้าเกิดว่าตัวไม่แข็งจริงอาจจะร่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะเป็นจะต้องระวังถ้าเกิดว่ามัน summon อะไรมาเคลียร์ summon ก่อนแล้วค่อยเคลียร์บอสนะครับ ทีเนี้ย ยาเนี่ยนะครับก็ควรจะกดนะครับอย่างเช่นคุณกลัวว่าคุณจะตายเนี่ยอาหารกันตายเนี่ยมันช่วยคุณได้นะครับอย่างเช่น Green Barbecue เนี่ยอันเนี้ย5ดาวคุณเอา voucher ไปแลกได้เลยนะครับแอดคือว่ามี voucher กันทุกคนอ่ะอันเนี้ยมันกันตายได้2ครั้งคุณกินไปเลย3อันถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แบบทำชิมอาหารเยอะเนี่ยของแอดเนี่ยมันกินได้ถึง6อันนะเพราะว่าแอดทำชิมอาหารไป จนเลเวล7เลเวล8ละนะครับมันก็กินได้6อันหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบขี้เกียจกันตายว่ะเราหลบดีนะครับก็กินอาหารเจาะเกราะไปเลยทุกคนถ้าเกิดว่าคุณเล่นไนท์นะ คุณก็กินอาหารเจาะเกราะไปเลยถ้าเกิดว่าใครเล่นสายเวทก็ไปกินเจาะเกราะเวทก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเป็นสาย skill เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับตอบคำถามนิดนึงสำหรับชิมอาหารนะครับหรือว่าระดับการลิ้มรสเนี่ยอันเนี้ยมันปั๊มได้นะครับ ขอแค่คุณไปค้าพวกอาหารพวกเนี้ยพวก1ดาว หรือว่า0ดาว2ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาแล้วกินไปทีละ100อัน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 เนี่ยนะครับแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็ถึง เพราะนั้นเนี่ยคุณสามารถปลดการลิ้มรสนะครับเลเวล7ถึง8ในตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถกินได้ถึง6ชิ้นละนะครับไม่ยากเลยนะครับผมบอกตรงว่าไม่ยากนะครับลองไปทำกันดู นะครับ ก็โอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงดันกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเอาการ์ดหนอนแดงใส่ก่อนนะครับ ใส่เซต Academy ก็ผ่านนะเพราะว่าจริงๆอ่ะแอดผ่านมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมาทำคลิปให้ดู นะผมเนี่ยแอดผ่านตั้งแต่เลเวล90อ่ะทุกคนไปในช่วง wave แรกๆอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่า เรามีท่าหมู่อ่ะ มันจะเล่นง่ายมากเลยนะแต่ว่าอันนี้แอดมาเล่นเป็นคอสเพย์เป็น Knight ธรรมดาก่อนแล้วกัน นะเพราะว่าทุกคนมาลงก็น่าจะแค่เป็น high class กันนะ อันนี้แอดเป็นคลาส3แล้วไงก็ไม่อยากจะแบบ โดด damage ไปมากอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็ดอกแสนกว่าเลย <laughs> จากที่ทำคลิปไปนะฮะนี่ก็แม่งแบดดอกแสนแล้ว เดี๋ยวลบก่อนลบก่อนลบก่อนลบ wave พวกนี้ไม่มีอะไรนะครับขอแค่เคลียร์มอนได้คือจบละ แมวเราก็ติดพิษบ่อยนะเป็นเรื่องธรรมดาแมวมันไม่มีพวกท่ากันพิษนะ แบด190,000ทุกคนตอนเนี้ย แบดเกือบ200,000น่ะ มันมี Enchant Blade ด้วยแหละนะครับ Enchant Blade มันเพิ่ม damage ให้แบดค่อนข้างเยอะอยู่นะ อันนี้ตีมอนขนาดเล็กเหลือ100,000เนี่ย แบดนี่แอดเก็บไว้ล่าบอสขนาดกลางมาตัวเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่เล่นเป็นลูนไนท์อ่ะมันถ้าพ่นไฟมันแพ้ธาตุน้ำนะถ้าเกิดว่าเราตั้งใจว่าจะไป ล่าบอสน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แอดจะเปลี่ยนเป็นแบดไปตีนะ แล้วก็กดหินขนาดเอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็สู้ได้นะ ถ้าเจอธาตุไฟเรามีพ่นน้ำไงเราก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อันนี้ wave ก่อนบอสหรือเปล่าวะแอดไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามีตัวทีฟเนี่ยมันจะเป็น wave ก่อนบอสโอ้โหเดี๋ยวแฟดโอ้โห2ทีติดนะครับติดมืดเลย เดินออกไม่ทันเปิด auto อยู่ด้วยเดี๋ยวแอดปิด auto หน่อยแล้วกันโดนสับสนนะครับอันนี้มันเดินเองนะ เดี๋ยวไปตีสแลมเขียวก่อนนะครับไอ้นี่มันสาบเราเยอะ เอาออกก่อน เอาออก เดี๋ยวนะสแลมเขียวสแลมเขียวโอเค โอ้แฟดมาพอดีอีก combo คอมจอยเหลือเกิน โอ้ย มันอยากจะสาบกูอีก อ่ะเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแค่มอนละนะครับ มอนติดพิษกับทีฟเนี่ยมันมีท่าแฟดเนี่ยตัวบอส Assassin's Cross มีด้วยนะครับผมแล้วแรงมากนะครับแนะนำให้หลบนะจ๊ะ อย่าไปยืนรับนะจ๊ะถ้าเกิดว่าบางเนี่ย ตายได้เลยนะครับ โอเค อ้าวยังมีอีก wave ว่ะทุกคน นึกว่า wave สุดท้ายแล้วเมื่อกี้ อ๋อ wave ไอ้สปอร์เขียวนี่เอง ถ้าเป็น snipe ลง arrow สักหน่อยเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวนะครับหรือไม่ออก นกออกอะไรเงี้ยผมว่าแป๊บเดียวเคลียร์ครบหมดนะครับ ผ่านไม่ยากเลย แต่ขอแค่ใส่ชุดกันพิษหน่อยอะแค่นั้นอะ ถ้าเกิดว่า ไม่ใส่ชุดกันพิษมันก็จะดูห้าวสักนิดนึง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณหลบเก่งก็โอเคได้อยู่ไม่มีปัญหา เฮ้ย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 อันนี้ไอ้นี่ก็จะระเบิดพิษใส่อย่างเดียว ตันรัวๆตันรัวๆ ตันเข้าไป ตันเข้าไปแตกนะฮะ อันนี้คือแอดตีแรงกว่าตอนที่ มันลงแรกๆเยอะเลยนะเพราะนั้นเนี่ย damage มันจะค่อนข้างไวนะเพราะว่าตอนที่มันลงแรกๆแบสน่าจะ 6-7 หมื่นเอง จะว่าไปมันมีสแลมอีกแล้วด้วยว่ะโอ้โหเดี๋ยวผมขอตีสแลมก่อนสแลมเนี่ยผมเกลียด มันทำให้เราติดสับสน เอามันออกไป สัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้า เอา safe ใช้ออกนะครับ แนะนำว่าใช้ออกนะครับสัตว์เลี้ยงถ้าเอา safe นะ พอออกมันช่วยเราได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่า damage โอเคละก็แบบนี้เลยก็ได้ครับหมาขาวตัวใหม่ที่มันแจกมา ของกิจกรรมวันพันแมนนั่นแหละทุกคน ฟาด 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 หมดสักที ขอลอง Enchant Blade ฟาดไป180,000ฟาด damage เสถียรนะ มันเป็นสาย skill ด้วยแหละมาแล้ว บอสที่ลอยคอ มาแล้วนะ พักมือแป๊บ กด bash กันแบบงิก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 เมื่อกี้ <laughs> แล้วประเด็นลืมเอาฟินซี่สเปียร์ลงมาด้วยไงเผื่อพลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อ่ะแสดงว่ารอบนี้ต้องเล่นไม่พลาดนะต้องเล่นไม่ตายอะประมาณนั้นนะ มาปุ๊บก็ bash ก่อนเลยนะครับแล้วเราก็ เนี่ยพยายามหลบให้ดีนะแฟดเนี่ยแอดโดนไปแล้ว1ดอก bash อัดหน้า bash อัดหน้า bash อัดหน้ามันจะให้เราตีอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันจะ summon ลูกนี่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  นี่ไอตัวนี้ฮิวได้นะครับฮิวได้เก็บแม่งก่อนเลย นะครับไม่งั้นปัญหาแน่นอนนี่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  มาแกะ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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยพิษใหม่พิษใหม่หลบก่อนครับ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนพิษแรงพิษแรง นี่แล้วเก็บลูกไปครับ นี่แล้วก็เอาบอสต่อบอสต่อ โอ้โหตายกันหมด ถ้าตายหมดอย่างนี้นี่ ขึ้น Heart of Steel ก่อนนะครับ แล้วก็ buff มาแล้วฟาด โอ้โหมาอีกแล้ว มาเยอะเราเนี่ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะ ถ้าเกิดว่า damage คุณถึงหน่อยอ่ะมันจะเคลียร์ไวเว้ยลูกอ่ะแล้วมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ ตอนที่แอดมาแรกๆกว่าแอดจะเอาลูกตายนะครับแล้วไหนจะตีบอสอีก กว่าจะเสร็จ ทุกคนเอ้ย กว่ามันจะตาย นานอยู่นะครับแต่ว่ามันเคลียร์ทีเดียวจบก็คือมันง่ายเลยไงทุกคนที่เหลือก็กวาดล้างเอาได้แล้วอะไม่ต้องมานั่งลงซ้ำนะครับเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอามาแค่ไม่เงี้ย ตัวนี้ดิตัวนี้ดิเฮ้ยโหลเออ คลิกกับคลิกโดนนะแต่ล็อกเป้าไม่รู้เป็นอะไรเฮ้ยแปดแปดแปดหลบก่อนอุ้ยโดนเฉียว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 ยังแรง อ่ะขึ้น Heart of Steel ครับแอดจะขึ้น buff ใหม่ครับเพราะว่า Sink or Swim น่าจะหมดนะเมื่อกี้ไฟที่หัวมันหายไป คือแฟดอะต้องดูให้ดีจริงๆนะ ต้องดูว่ามันใช้ skill อะไรไอ้แค่เก็บเกี่ยวพิษอีกแล้วทุกคนออกออก เออออกออกรัวๆอย่าไปยืนนะอันนี้แฟดอะปล่อยไปครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในมุมที่ไม่โดนแล้ว buff ก่อน น่าจะใกล้หมดแล้ว Sink or Swim มันอยู่ได้แค่30วินะ เพราะนั้นมัน buff บ่อยหน่อย เฮ้ย แฟดนี่หว่า โอ้เกือบ ตายเถอะ ตายเถอะ กูไม่ตีแล้วลุงอะ ตายเถอะ เนี่ย แค่เนี้ยนะครับ จบแล้ว แค่นี้เลยนะครับ แล้วคุณก็รับกล่องแล้วก็วิ่งออกนะครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้แอดรับไม่ได้แล้ว มัน stamina แอดหมด นะครับ แค่เนี้ย แล้วก็วิ่งออกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร damage น้อยกว่านี้มันก็จะตีนานหน่อยนะครับ แอดมีอยู่รอบตีเป็น10นาทีนะ ตี10นาทีถึง20นาทีเลยนะครับ แต่ก็ผ่านมาได้เหมือนกัน ดันเนี้ยมันไม่ได้กำหนดเวลาว่าคุณจะต้องแบบผ่านกี่นาที ผ่านกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย ขอแค่คุณฆ่าบอสได้ มันก็คือจบ เงื่อนไขเดียว 1 ไม่ตายนะครับ 2 ก็คือ ไอตัวลูกไฟอ่ะ เน้นๆเลยนะครับ เอามันออกซะ ไม่งั้นมันฮิวบอสได้ทุกคน มันฮิวบอสได้แป๊บเลือดเต็มนะครับ เพราะนั้นอย่าให้มันอยู่นาน เดี๋ยวบอสมันจะเลือดเต็มซะเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของดัน Rift เลเวล100นะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่การ์ดหนอนแดงนะครับ ช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับ ผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากตุ่นมากระพอยของเราไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้แอปบอทดีๆฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยละกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน